ฟาบริซิโอ โรมาโน่แนะนำให้จับตา Liverpool เอาไว้ให้ดีๆ เพราะว่ากำลังทำอะไรบางอย่างในดีลในการย้ายทีมของเปโดเนโตในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เอาเรื่องยังไง Liverpool ผงาดแข้งสำรองมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดใน ห้า ลีกดังของยุโรปในครั้งนี้ แฟนบอลช็อก Liverpool พร้อมจะลดหลุยส์ ดิอาซหากได้ราคาที่เหมาะสมจริงๆ Liverpool พร้อมจะปล่อยซาลาห์หากได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยล้านปอนด์นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงเมื่อทางทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังของอิตาลีออกมาให้คำแนะนำล่าสุดว่าไปยังแฟนบอล Liverpool บอกว่าให้จับตาดูผู้เล่นพรีเมียร์ลีกชื่อดังคนหนึ่งว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ไม่อาจหรือว่าคาดคิดมาก่อนที่ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์จะเปิดทำการ โดยตัวของเขานั้นยืนยันว่านักเตะที่ Liverpool กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ย้ายทีมอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือเปโดเนโตปีกตัวเก่งจากทางด้านสโมสรวูฟและนี่อาจจะเป็นนักเตะที่ทาง Liverpool เล็งเสริมทัพเข้าสู่ทีมช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้ โดยทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานข่าวพูดถึงเรื่องนี้ในคอลัมน์ส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวเลยนะว่าอาร์เซนอลและท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ถูกกล่าวว่าเป็นสองทีมจากทางเมืองหลวงที่กำลังแข่งแย่งชิงตัวเปโดเนโตจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์แต่ถึงอย่างนั้นตัวของเขาก็มองว่า Liverpool นั้นกำลังเป็นที่เป็นทีมที่น่าสนใจมากที่สุดที่มีโอกาสจะได้ตัวเปโดเนโตไปเสริมทัพในเร็ววันนี้และเป็นสิ่งที่ตัวผมสามารถยืนยันได้คือ Liverpool กำลังแสดงความสนใจเป็นอย่างมากในตัวนักเตะรายนี้และเปโดเนโตอาจจะเป็นการย้ายทีมครั้งสำคัญของ Liverpool ได้ถ้าหากว่าหลังจบฤดูกาลนี้โมซาลาห์จะย้ายออกนะฮะจากทางด้านของ Liverpool ไปค้าแข้งยังลีกซาอุดิอาระเบีย ตามหน้าสื่อต่างๆต่างพากันออกมาประโคมข่าวอยู่ณเวลานี้ผมมั่นใจได้เลยนะว่า Liverpool นั้นชื่นชอบในตัวของเปโดเนโตเป็นอย่างมากเขาเป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งและทุกที่ในแดนหน้าและที่สำคัญเปโดเนโตสามารถย้ายมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้อีกด้วยตามที่เราได้เห็นนักเตะรายนี้วิ่งผ่านทั่วทั้งสนามช่วงที่ผ่านมาโดยตอนนี้เปโดเนโตรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางด้านของสโมสรวูฟอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งแน่นอนนะว่า Liverpool สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเปโดเนโตจำนวนที่มากกว่าที่ตัวเขากำลังรับอยู่กับสโมสรวูฟได้มากถึง สองถึงสาม เท่าตัวเลยทีเดียวจริงอยู่ที่ว่าหาก Liverpool จะเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่จำเป็นจะต้องอาขายผู้เล่นคนเก่าออกไปจากทางทีมซะก่อนและการที่โมซาลาห์ยังไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มันเชื่อได้เลยนะว่าเจ้าตัวน่าจะรอจังหวะดีๆกับโอกาสในการย้ายไปค้าแข้งกับทางด้านของลีกซาอุดิอาระเบียมากกว่าดังนั้นสถานการณ์ของ Liverpool ตอนนี้ถือได้เลยนะว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมากและมีความเป็นไปได้ที่ทางด้านของเปโดเนโตอาจจะกลายเป็นนักเตะคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น โอกาสในการย้ายเข้าสู่ทีม Liverpool ของเปโดเนโตนั้นน่าจะต้องรอความชัดเจนว่า Liverpool จะขายโมซาลาห์ออกจากทางทีมหรือไม่ เพราะถ้าขายโมซาลาห์ออกจากทางด้านของทีมไปได้นั้นนั่นก็หมายถึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่สโมสรและ Liverpool จะมีทุนในการคว้าเปโดเนโตเข้าสู่ทีมได้อย่างแน่นอนแต่จะเป็นเรื่องของจริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเปโดเนโตจะย้ายมาร่วมทีม Liverpool นั้นต้องจับตากันให้ดีว่าข่าวดังกล่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน เอาเรื่องยังไงออปต้าสื่อเกี่ยวกับการบันทึกสถิติระบุเลยว่าในฤดูกาลนี้ Liverpool เองนั้นกำลังที่จะเป็นจ่าฝูงในชาร์ตทีมที่มีตัวสำรองมีส่วนร่วมกับประตูนะฮะมากที่สุดในบรรดา ห้า ลีกท็อปของทวีปยุโรปหลังล่าสุดนั้นดาร์วิน นูเญซเพิ่งจะเป็นซุปเปอร์ซับให้กับทางด้านทีมในครั้งนี้ โดยการที่ทางด้านของ Liverpool เป็นทีมจากทั้งหมด ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปนะฮะก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิกาสเปนและก็กันโชเซเรียอิตาลีและก็ลีกเอิงฝรั่งเศสที่นักเตะนะฮะตัวสำรองมีส่วนร่วมกับประตูจากการที่จะลงเล่นในทุกรายการมากที่สุดที่ของฤดูกาลนี้ทั้งนี้จำนวน สี่สิบสาม ลูกตามการเปิดเผยของออปต้าสื่อชื่อดังด้านทางสถิติชื่อดังโดยทีมของกุนซือเจเกนคอปนะฮะเพิ่งจะได้ สาม แต้มสุดล้ำค่าจากการบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทางด้านของดาร์วิน นูเญซทำประตูชัยให้กับทีมได้ในช่วงนาทีที่ เก้า นะฮะของช่วงทดเวลาบาดเจ็บโดยที่เกมนี้หัวหอกชาวอุรุกวัยโดยส่งลงมาแทนที่แอนดรูว์ โรเบอร์สันในช่วงนาทีที่ หกสิบ ในขณะนี้ โดยสำหรับทางด้านของทางการมีส่วนร่วมกับประตูที่ สี่สิบสาม จากทั้งหมดเหล่าตัวสำรองของหงแดง Liverpool แบ่งการทำประตูทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ลูกและก็ ยี่สิบสอง แอสซิสต์ โดยประตูล่าสุดจึงถือว่าเป็นหนที่ สี่สิบสี่ เข้าไปแล้วที่ทาง Liverpool ได้ประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ เก้าสิบ ขึ้นไปหากนับตลอดการเล่นทุกฤดูกาลในช่วงพรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะซึ่งพวกเขาก็นำโด่งในชาร์ตนี้โดยอันดับที่สองเนี่ยคืออาร์เซนอลกับทางด้านของท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ที่ทำได้ สามสิบสอง หนในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไง Liverpool ตกเป็นข่าวพร้อมจะเทขายปลุยดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียออกจากทางทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าเพื่อที่จะผันเงินเข้าสู่สโมสรและก็เลือกรั้งตัว Mohamed Salah รวมถึงแกนหลักรายอื่นเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปโดย Liverpool ตกเป็นข่าวพร้อมเทขายหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียออกจากทางทีมในตลาดซัมเมอร์หน้าเพื่อจะผันเงินเข้าสู่สโมสรแล้วก็เลือกรั้งตัว Mohamed Salah รวมถึงแกนหลักรายอื่นๆเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปโดยการที่ทางด้านของสแตนคอริเมอร์นะฮะอดีตหัวหอก Liverpool นะผมเพิ่งแสดงความคิดเห็นว่าหงแดง Liverpool จำเป็นจะต้องเก็บหลุยส์ดิอาซเอาไว้ให้จงได้และมีข่าวลือมากมายบอกว่าหลุยส์ดิอาซจะเป็นผู้ที่เสียสละที่ต้องย้ายออกไปเพื่อที่จะ ที่ Liverpool จะป้องกันนะฮะโมซาลาห์ออกจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม Liverpool เองก็ต้องเริ่มวางแผนร่วมกันกับทางซาลาห์ได้แล้วแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เขาจะไม่อยู่ที่สโมสรตลอดไปเขาใกล้จะอายุสามสิบสองปีแล้วถึงเวลาที่สโมสรต้องมองไปสู่อนาคตที่ผ่านมามีข่าวลือว่าดีอาร์ตกเป็นเป้าหมายลำดับแรกในการเสริมทัพของบาร์เซโลนาและคุณพ่อของดาวเตะชกเปรายนี้ก็เปิดเผยนะว่าลูกชายใฝ่ฝันที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นคัมป์นูสักวันหนึ่งล่าสุดทางเดอะซันระบุเลยนะว่า Liverpool จะพร้อมเปิดประตูให้ดีอาร์สย้ายออกหากได้ราคาน่าพึงพอใจในช่วงตลาดซัมเมอร์นะโดย Liverpool มองว่าดีอาร์สามารถขายออกไปเพื่อจะทำเงินมหาศาลเข้าสู่สโมสรได้และจะนำเงินมาดูแลนักเตะภายในทีมต่อไปโดยเฉพาะซาร่า เฟอร์จิล ฟานไดค์และก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่จะได้สัญญาฉบับใหม่ตามแผนการของสโมสรสำหรับดีอาร์สย้ายจากทางด้านของ เอฟ ซี เปอร์โตมาร่วม Liverpool เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยมีสัญญาเหลืออีก สาม ปีครึ่งและซีซั่นนี้ก็กดไปแล้วมากถึง สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ในขณะนี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่า Liverpool พร้อมจะปล่อยตัว Mohamed Salah ในราคาเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ซึ่งหมายความว่าทีมจะมีเงินทุนเข้ามาต่อยอดดึงผู้เล่นรายใหญ่เข้ามาโดยซาร่าที่เหลือสัญญากับ Liverpool เพียงแค่ สิบสอง เดือนหลังจากที่เซ็นสัญญาขยายเวลาครั้งสุดท้ายในช่วงฤดูกาลร้อนปี สองพันยี่สิบสอง และมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นหงแดงคาดการณ์กันว่าหากต้องขายดาวยิงชาวอียิปต์จริงสโมสรต้องได้เงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สำหรับเดี๋ยวนี้โดยมีทีมจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียที่กำลังให้ความสนใจฤดูกาลนี้ซาร่าที่ย้ายมาจากทางด้านของโรม่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อาจจะอายุครบนะฮะ สามสิบสอง ปีในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะซึ่งในฤดูกาลนี้ ทำไปแล้วมากถึง สิบเก้า ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ในทุกรายการรวมทำไปทั้งหมดนะฮะ สองร้อยห้า ประตูกับทางด้านของหงส์แดง Liverpool ทำให้อยู่อันดับที่ ห้า ของผู้ทำประตูตลอดกาลของสโมสรในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาละยังไงทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ออกมากล่าวชื่นชมสองแข้งนักเตะสำคัญอย่างทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และก็ทางด้านของดาร์วิน นูเยสที่ประสานงานกันจนพา Liverpool เก็บสามแต้มในนัดล่าสุดในครั้งนี้ได้ โดยการนี้ทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดค์ออกนะฮะมากล่าวชื่นชมสองนักเตะสำคัญอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และก็ดาร์วิน นูเยสที่ประสานงานกันจนพา Liverpool เก็บสามแต้มในการออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดโดยเขาได้บอกว่าไม่นะเกมยังไม่จบนั้นผมยังคงมีความเชื่ออยู่เราไม่เคยยอมแพ้ซึ่งมันก็ได้แสดงให้เห็นมาแล้วว่าตลอดช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ผมเดินหน้าอยู่ตลอดเราหาวิธีและนั่นคือสิ่งสำคัญในขณะนี้ โดยดาร์วินมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมากในช่วงเสมอในช่วงสั้นนี้ และมันก็ยอดเยี่ยมมากที่ได้เขากลับมาลงสนาม มันเป็นประตูที่สำคัญและสมควรที่จะรับชัยชนะในท้ายที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้แม็กอลิสเตอร์เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นทั้งเวลาที่มีบอลและก็ไม่มีบอล เขาทำให้วิธีการเล่นของเรานั้นแตกต่างออกไปทันทางที่ดี เราต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ และรักษาความฟิตในครั้งนี้เอาไว้จนได้ฟานไดได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าวที่ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆครับ